สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางเมืองล่าเสี้ยวไปเมืองเล่าก์ก่ายนะคะ นี่ก็จะเป็นการขนส่งสินค้านะคะ แล้วก็ขนส่งผู้โดยสารนะคะ ก่อนมาจะถึงทางที่ดีที่เมืองหัวปากนะคะ ก็จะต้องเจอทางนี้ก่อนนะคะ รถไปมานี่คือแบบสุดๆ เลยนะคะ ฝุ่นนี่คือหนาตึ๊บเลยนะคะ ถ้าเป็นรถคันเล็กแบบนี้นะคะ ก็ช่วงล่างก็จะเสียหายหนักมากเลยนะคะ ทางไปเมืองแสนหวีก็เหมือนกันนะคะ หลายๆ ที่หลายๆ ทางนะคะ ช่วงสงครามนะคะ เส้นทางก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ต้องมีรถที่ลากไปๆ มาๆ นะคะ ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็ไปได้อยู่นะคะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะนะคะ ก็อันนี้นะคะ คือเขาจะขนของเยอะมากเลยนะคะ เดินหน้าไม่ได้นะคะ เขาก็จะถอยหลังขึ้นไปนะคะ อันนี้ค่ะ ต้องใช้วิธีนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ